สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามาจ้า มาอัน ประกอบชิ้นงานให้ดูเมื่อวานถักเสร็จแล้วจ้ะ อันนี้ก็ชิ้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้ชิ้นหนึ่ง อันนี้ชิ้นหนึ่งเมื่อวานนี่แยกออกมานี่แล้วแยกแผ่นหลังออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ พอเสร็จให้แล้วเมื่อวานนี่อาการบ่ดีพี่น้องเอ้ยจามจนว่าวิน จามจนว่าเออ นั่น ได้สองแขนแล้วค่ะ สองแขนแล้วนี่ก็สิมาประกอบกันเนาะค่ะเนาะนี่หนึ่งสองสองแล้ว นี่ก็สิจับชิ้นงานมาประกอบกันเฮาข้างนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยโต๊ะ แคบ <coughs> นี่เนาะค่ะเฮาสิเอา นี่ ประกอบกันเนาะค่ะเนาะ <coughs> ที่จริงเอาอัน เข็ม เอาเข็มอ่ะ เอาเข็มสอดเอาเข็มซอยก็ได้ค่ะเอาเข็มซอยซอยเอาก็ได้ แต่ว่ามันก็สิ มันมันแคบเนาะมันตัวยายลองเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่มันตัวน้อยสำหรับยายเนาะ ยายก็จำม่ำจักหน่อย ยายก็เลยสิเอาอัน ที่ว่า ถักเพิ่มอีกแถวหนึ่ง แถวไม่มีตรงกลางนี่เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกันจ้ะ เอาวิธีใด ถักเพิ่มวิธีใด แป๊บหนึ่ง นี่เนาะ ถักเป็นนี่แป๊บ สัว ก็เริ่มนี่เลยจ้ะนี่ เริ่มตรงนี้เลย เสียงดังนั่น เด็กน้อย นี่ สองสาม หนึ่ง เอาตักลงหนึ่งก็พอจากเพราะว่ามันมันอันนี้มันอันนั้นเนาะ อันนี้มันอัน เอ้ย ผิด สแบบนี้เนาะค่ะเนาะเอามารวบนี่เลยจ้ะ รวบนี่เลย สัว นี่นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นแบบนี้ นี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทักไปหน่อยหนึ่งนี้ จากนั้นนี่ก็ทักมานี่ หนึ่ง สอง สาม ตักนี้ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมพี่น้องโอ้ย แสดงว่ามันอันนี้เนาะมันมันตรง ขอโทษขออภัยจ้ะ เริ่มบังกล้องเริ่มเริ่มปรับหน้ากล้อง ประกบกันเลยทักไปเรื่อยๆจนมาสุดพุ่นละจ้ะ ว่าสิทักเมื่อวานเนี่ยว่าสิเฮ็ดคลิปลงต่อกันเมื่อวานเนี่ยบัดนี้ก็เลย จามจนว่า ก็เลยบ่มีกระจิตกระใจสิเฮ็ด เฮ็ดคลิปต่อ ห้องข้างบนน่ะเด็กน้อย เด็กน้อยมันโยนของโยนหยังปึกปักปึกปักอยู่ตลอดเวลา อ่าน้องมันก็แล่น เถิบ อันนั่นน่ะแล่นแน่นอนแล่นมันก็ดังปึ้งปึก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 กันนะพี่น้อง เข้าได้ปุ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ จบงานเนาะค่ะเนาะเราก็บ่ต้องตักไอ้ตักอันนั้นเราเราเพียงแต่ว่าเราไอ้ ตักให้มันเป็นอัน ติดกันนี่สุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องมาดู นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเห็นป่ะพี่น้อง นี่จบชิ้นงานเนาะ อันนี้อันนี้เริ่มเนาะค่ะเนาะอันนี้เริ่ม เริ่มเราก็สิถักอันนั้นต่ออยู่ค่ะเราสิถักไอ้ อิหยังก็เราก็สิถักริมเนาะถักริมให้มันดูดีนี่ค่ะ นี่เสร็จ เสร็จตอนนี้เราก็ นี่ ข้างนี้เราก็สิมาถักริมจ้ะเราก็สิมาถักริมต่อ ต่อไปนี่ นี่ เดี๋ยวก็สิมาถักริมต่อลงไป เดี๋ยวมาเบิ่ง ค่อยเบิ่งอ่าคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่อยเบิ่งคลิปต่อไปว่าสิถักไอ้ ริมแบบใด เฮ็ดริมแบบใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิมา เฮ็ดคลิป อีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งจ้ะ ตัดออกเลยเสียละ อืม นี่เอาผูกไว้ก่อน เราจะมาเก็บที่หลังเนาะค่ะเนาะเนี่ย เสร็จแล้วก็สิมาตักถักริม แต่ว่ายายว่ามันสั้นสำหรับยายยายก็สิมาต่อริมอยู่ดีเลยจ้ะ มันสั้นเกินไปเนาะค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะ ติดตามคลิปต่อไปว่าสิเป็นแบบไหนเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ